Her Day วันของเธอ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ของรายการ Her Day วันของเธอนะคะ คุณผู้ชมค่ะและแน่นอนค่ะ อย่างที่แอนได้เกริ่นเอาไว้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำนายดวงชะตาจากกองหินกันนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปพบกับอาจารย์กิ่งฟ้าเลยดีกว่า
ค่ะ
สวัสดี
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่
นี่ไงคะ
มีกองหินมาตั้งอยู่ข้างหน้า
กองหินต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
อยู่สี่กอง
ใช่
อยากให้คุณผู้ชม
แต่ต้องถามอาจารย์กิ่งฟ้าก่อนนะคะ ว่าหินแต่ละชนิดคือน้องเขาคืออะไรบ้างแนะนำตัวนิดนึง
ได้ ได้ค่ะอ่าอันดับแรกนะคะ จะเลือกเป็นกองหินก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นกอง
ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้อ่ากองแรกนะคะ
ได้
ชื่อพี่หินเบริลนะคะอ่าอันนี้จะเป็นสีเหมือนพาสเทล
ค่
อ่
กองที่ ส
ะ
า
อง พี่หิน rhodochrosite จะขออนุญาตเรียกพี่หินนะคะอ่า
พี่หินใช่ใช่ค่ะพี่หิน
rhodochrosite กองที่สาม
ค่ะ
เป็นหินไหมดำนะคะ
ค่ะ
อ่ากองสุดท้ายจะเป็นสีทองเลยก็คือพี่หินไหมทองนั่นเองนะคะโอเค
พี่หินไหมทองนะคะ
อ่า ก็คุณผู้ชมนะคะ
อืม
ที่ชมอยู่ก็สามารถเขาเรียกว่าเลือกไว้ในใจ
ทดไว้ในใจก่อนค่ะว่าคุณผู้ชมชอบกองหินกองไหนแล้วก็เลือกไว้
อืม
แล้วก็หัวข้อ topic ในการทำนายนะคะ ใน week เนี้ยในวันนี้ก็คือ เรื่องดีๆ ที่เรากำลังจะเจอกันในช่วงนี้อ่า
จะเป็นอย่างไรบ้าง
จะเป็นอย่างไรบ้างอ่ะคุณผู้ชมเลือกไว้ในใจนะ
ที่
ชอบอันไหนอ่ะลอง
อืม
อ่า
มีสีให้เลือกเยอะนะอ่ะพี่ฝนดูนะ
ลองเลือกไว้ น้องแอร์น้องแอร์เลือกไว้ก่อนเลย
แอนเลือกแต่แอนไม่บอก
ฝนก็เลือกแล้วแต่ยังไม่บอกเหมือน
อ่
อ่า
กันเอางี้เดี๋ยวให้อาจารย์กิ่งฟ้า
า
เริ่มทำนายเลย
เริ่มทำนายกันเลยดีกว่านะคะแต่ละกองเดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ
ได้ ได้เลยค่ะอ่ากองที่หนึ่งนะคะ พินพี่หินเบริลนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่ขึ้นอะไร
ค่ะ
อันนี้ไพ่ไพ่พระพิฆเนศนะคะ Sustenance ขึ้นมาค่ะอ่าแล้วก็อันนี้เป็น Steadfastness Clear Your Energy Empowerment นะคะ จะขึ้นมาทั้งหมด สี่ ใบเลย จะบอกว่าช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณเองจะทำงานแล้วก็รุ่งมากนะคะ
อือหือ
อืม
มีโอกาสที่จะมีไฟมีแรงฮึดสู้นะคะ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรเข้ามาช่วงนี้บอกเลยว่าคุณลุยแหลก มีโอกาสรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถ
อืม
และมีเสน่ห์มากเหลือล้นนะคะ
นี่ ยิ้มอมยิ้มอย่างนี้คืออะไรคะ
ไม่คุณหรือเปล่า
มีเสน่ห์
ไม่บอก
คุณคุณคุณเลือกกองนี้หรือเปล่า
มี
เออ
มีความฮอตเลยอะจะบอกแบบนี้ดีกว่า
อืม อ่า
ก็แปลว่าเงินและงานมีโอกาสวิ่งเข้าชน บางคนที่กำลังสอบหรือกำลังเรียนอยู่นะคะ มีโอกาสสอบผ่านสอบได้หรือได้คะแนนที่ค่อนข้างโอเคมาก ไม่มีปัญหาค่อนข้างผ่านฉลุย
อืม
แล้วก็มีคนอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนคอยช่วยเหลือ บางท่านนะคะอ่าถ้าของหายหรืออะไรสูญหายก็มีโอกาสที่จะได้คืน
อาจได้คืนนะคะ
ใช่ ก็คือมันแปลว่ามันมีสิ่งดีๆ
อืม
หรือว่าเหมือนพลิกชีวิตนะคะจากที่ร้ายอยู่อาจจะกลับกลายเป็นดีขึ้นมากกว่าเดิม หรือว่ามีคนคอยยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้กับเรานั่นเอง
ค่ะ อืม
แล้วก็บางท่านนะคะที่คิดจะขายบ้านนะคะ
ค่ะ
ขายรถขายที่ดินต่างๆ ก็มีโอกาสที่จะขายได้
อือ
ค่ะ
นะคะ ก็ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ
หือ
ค่ะ
การเจรจาวาทศิลป์ก็ค่อนข้างที่จะราบรื่น ไม่มีปัญหา
ค่ะ
อืม
อะไรนะคะ
โอ้โห
ค่ะอ่ะ
ดีมากเลยอะ
สำหรับกองที่หนึ่งผ่านไปแล้วนะคะโอ้โหมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น
ค่ะ อ่ะ อ่า
ฉลุยเลยอะ
คราวนี้เรามาที่พี่โรโดโคไซนะคะ
ฉลุย ภาษาของที่สองนะคะไพ่ขึ้น perseverance ขึ้นมา innocence ขึ้นมานะคะ promise of the future ขึ้นมา แล้วก็เป็นไพ่ priorities มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็บางท่านมีโอกาสที่จะเหมือนอัพเงินเดือนเพิ่มขึ้นหรือว่ามีโอกาสที่จะได้เงินพิเศษ
โอ้
จากหลากหลายที่
อือฮ
อืม
ก็เหมือนแบบมีงานเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ
ึ อ๋อ ค่ะ
อ่าเนี่ยแต่เนี่ยคืองานพระพิฆเนศเลยคือของล้ำค่า มีโอกาสที่จะมีคนเอาของขวัญมาให้ มามอบของรางวัลให้เรานะคะ
อุ๊ย
หรือว่า <laughs> อาจจะมีโอกาสที่
ยินดีด้วยค่ะ
มีของล้ำค่าที่เรารู้สึกดีมากๆนะคะอ่าแล้วก็มีโอกาสที่บางท่านอาจจะมีเหมือนการยื่นโอกาสมาให้กับเรานะคะ
อาค่ะ
โอกาสในที่นี้ก็หมายถึงโอกาสช่องทางในการทำเงิน แล้วก็มีโอกาสที่บางท่านนะคะ จะได้แฟนสูงเหมือนกันนะคะ
อืม
มีโอกาสได้แฟน มีคนแอบชอบดีกว่าต้องเรียกแบบนี้
มี
โอ๊
นะคะ
คนแอบชอบ
ย
<laughs> มีคนแอบชอบอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ยดีจังเลยอะ
เขินอะไรอ่ะ เธอเลือกกองนี้แน่ๆเลยพี่ฝน
ใช่
ไม่ ไม่บอก <chuckles> เดี๋ยวเฉลย
อ่า อ่า ก็เป็นประมาณนี้นะคะแต่โดยภาพรวมคือดีมากๆนะ
ดีค่ะ
ค่ะ
คะดีมากๆ
ดีค่ะ
อ่ากองที่สามเป็นพี่หินไหมดำ
พี่หินไหมดำ
นี่ใครเลือกพี่หิน
นะ
นะคะ
ไหมดำนะคะ นี่ตรงนี้
อ่า
อืม
N โอเค อันนี้เป็น enlightenment ขึ้นมา concentration ขึ้นมา
โอ้สวย
energetic movement ขึ้นมา beginning ขึ้นมา เป็นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ
ค่ะ
บางท่านนี่นะคะก็มีโอกาสที่จะเหมือนอาจจะจบงานที่เดิมไปทำงานที่ใหม่ หรือว่าอาจจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะบางท่านถ้าทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องต่างชาติต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่น
อือฮึ อืม
หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์ต่างๆ หรือเป็นแบบเหมือนพิธีกรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เลิศมากนะคะ มีโอกาส
อืม
อืม
ที่จะเหมือนแบบ มีคนรู้จักมากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้น หรือว่ามีคนให้ความสนใจเรามากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม
แล้วก็ concentration มันหมายถึงว่าช่วงนี้เนี่ยมีคนคอยอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือดีมากๆนะคะ ถ้ายามที่เราทุกข์ร้อนอะไรก็ตามแต่ มักที่จะมีคนแบบคอยยื่นมือให้เราช่วยแบบมาช่วยเหลือเราหรือเราเองอาจจะไปช่วยเหลือเขา
ค่ะ
แล้วก็เหมือนบุญกุศลต่างๆ มันก็จะทำให้เรา
อืม ก็หนุนนำกันไป
หนุนนำดีมากๆนะคะ
อือฮึ
แต่ช่วงนี้ต้องบอกว่าทำงานขาขวิดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อืม
อืม
เพราะว่า
ใช่ไหมคะ?
ไม่ใช่แอ <laughs>
<laughs>
งานเยอะเหมือนกันแต่งานเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งอาจจะได้เงินมาก
ค่ะ อ
โอ๊
ขึ้นกว่าเดิมและประสบืการณ์ที่ดีมาก
ย
ม
ขึ้นกว่าเดิม แต่การเริ่มต้นที่ดีมากๆบางท่านอาจจะมีการเรียนพิเศษเพิ่มเติมเรียนอะไรเพิ่มเติมหรือมีความรู้ประสบการณ์เพิ่มเติมนั่นเองถือว่าดีมาก
อา
นี
ถือว่าดี
เลิ่ศค่ะ
นะคะเลิศมาก
อ่า
ๆ เลยมาถึง
แหมไม่ได้เลือก
กองที่ สี่ กันบ้างค่ะพี่ไหมเงิน
ก่อนที่สี่
เอ๊ยไหมทองพี่ไหมทองค่ะ
อ่ะอ่ะไหมทองใช่ค่ะ อันนี้เป็น courage ขึ้นมานะคะ prosperity อุ้ยร่ำรวยมาเลยอ่ะอืม
อืม
ค่ะเริ่มเป็น harmony แล้วก็เป็น fulfillment คือการเติมเต็มนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้เงินนะคะ
อืม
มาจากหลาย ๆ ท่านเหมือนอาจจะมีคนมอบเงินมาให้เรา หรืออาจจะแปลว่ามีคนเอาเอาของมีค่ามาให้เราด้วยเช่นกัน เพราะจริงๆ
อืม
prosperity มันเกี่ยวกับเรื่องความร่ำรวยอ่าแล้วก็มันเกี่ยวกับเรื่องความมั่งคั่ง
ค่ะ
ความมั่นคงในสิ่งที่เราทำมากขึ้น แต่ช่วงนี้ก็บอกเลยว่ามีคนคือเสน่ห์มันค่อนข้างล้นกว่ากองอื่นๆเลยนะกองเนี้ย
อุ๊ย
คือคือสุดเลย อันนี้คือสุดเลย มันมีโอกาสที่จะเหมือนเจอเนื้อคู่แต่งงานมั่นหมายนะคะ
อืม อืม
<laughs> หรือว่ามันมีมีอีก step อีกขั้นหนึ่งขึ้นไปอะค่ะ อันนี้ก็คือเสน่ห์แบบล้นสุดๆเลย
อ้อ
โอ้โฮ
ในมากกว่ากองอื่นนะคะ
สำหรับพี่ไหมทองใครเลือกไปนี่ยินดีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็มี
เออ
อืม
โอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองค่ะ ถ้าคุณหมั่นกระทำความดีหรือว่าคิดแต่สิ่งดีๆนะคะเหมือนทำอะไรก็ราบรื่นราบเรียบนะคะแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
มีบางท่านนะคะ มีโอกาสที่คุณเองนะคะ จะเหมือนมีคนคอยสนับสนุน ตลอดเวลา เพราะว่าอันนี้คือเหมือนขึ้นบนหลังสิงโตเลยอะค่ะก็แปลว่ามีคนแบบเหมือนคอยผลักดันเรานำพาไปทุกทุกหนทุกแห่ง
ค่ะ นำพา ทุกอุปสรรคแล้วก็จะฉลุยอือหือ
ใช่ไม่มีปัญหาเลยค่ะ จริงๆ โดยภาพรวมคือดีอยู่แล้วนะคะ
อืม
แต่อันนี้เน้นเรื่องเงิน
ค่ะ
แล้วก็เน้นเรื่องเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ความรักนิดันึง
ความร กนะ
อ่
นะคะประมาณนั้น
คะ เออ
า
ใช่ค่ะอ่ะจบแล้ว
ยังไงคะคุณโชคดีไหมคะ
ได้เวลา ได้เวลาเฉลยไหมคะ
เฉลย
<laughs> คุณผู้ชมไม่รู้เลือกอะไรไปบ้าง
เนี่ย โอ้อยากจะให้คุณผู้ชมนะลองคอมเมนต์กันเข้ามาผ่านทาง Facebook Live ก็ได้นะคะว่าเออเลือกกองไหนหรืออะไรยังไงแล้วแบบเป็นยังไงบ้างนะคะชีวิตช่วงนี้อ่ะให้ทายก็ได้พี่พี่แอร์เลือกกองไหน
อ่ะทายสิพี่ฝนเมื่อกี้บอกให้ทายก็ได้แต่ว่าไม่ทาย
นี่นะให้อาถ้าให้นึกนะพี่แอร์ต้องไม่พี่ไหมทองก็น้องพี่พี่แบริล
พี่เบริล
ถูกต้องแอนเลือกพี่ไหมทองก่อนเออ
ใช่ไหมคะพี่ไหมทอ ง
แต่ว่าในใจก็แบบอุ๊ยอันนี้ก็ดีจังเลยมันน่ารักอ่ะ
อืม ใช่ อันเนี้ยเหมาะกับหนูเหมาะกับน้องแอร์มากๆค่ะเพราะว่าพี่พี่แบริลเขาแบบว่าพาสเทลเหมาะกับสาว
มันน่ารักอ่ะมันฟุ้งฟิงอ่ะ ใช
ใช่
หวานๆแต่ด้วยความที่พี่พี่แอร์นะคะพี่แอร์เป็นคนทำธุรกิจไง
่
เออ
เออน่าจะไปไปที่พี่ไหมทอง
รวยเลยแหละ
ชอบอะไรทองทองอะค่ะ
อ๋อ
รวย
เออ
แสดงว่าในในช่วงนี้คือพี่แอร์ก็จะประสบความสำเร็จนะคะ
โอ้มาก
โอ้แต่ละ
แล้วก็มีคนสนับสนุนนะคะใครที่เลือกกองที่สี่เหมือนพี่แอร์ก็คือขอให้
มาก ใช่ ใช่
พบเจอแต่สิ่งที่ดี
มาก
ชอบตรงที่แบบ
อืม
ดี
เสน่ห์ล้นเหลือคุณผู้ชมเออฮอต
อ๋อ
น่ารัก
ฮอตเออ
ฮอตเงี้ย
พี่ฝน
พี่ฝนให้ให้ถ่ายให้ถ่าย
แอนทายว่าพี่ฝนเลือกกองนี้
ถูกค่ะ อาการมันออกใช่ไหม
ไม่แล้วด้วยสีอ่ะเป็นผู้หญิงหวานๆแต่ว่าเมื่อกี้ก็ยินดีกับพี่ฝนแล้วก็คุณผู้ชมที่เลือกกองนี้นะคะเพราะว่า
อ๋อ อือฮึ ใช่ค่ะ
เออเมื่อกี้เนี่ยพี่กิ่งฟ้าก็บอกไปแล้วว่าจะมีคนแอบชอบเออหนูพอยตรงนี้แหละ
ไม่ แอบชอบยังไงอ่ะถ้าแอบอ่ะมันก็ได้แต่แอบต่อไปเพราะฉะนั้นช่วยเผยตัวด้วยนะคะเออ
ออกสื่อเลยนะ
ช่วยเผยตัวนิดนึงนะคะเอางี้ดีกว่าคือหลายๆคนก็สงสัยแล้วว่าพลังงานของหินเนี่ย
เอ อ
ค่ะ
ส่งผลยังไงต่อชีวิตเราบ้างคะอาจารย์กิ่งฟ้า
อ่ามันจะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งนะคะจริงๆส่วนหลักๆคือการกระทำของเราสำคัญที่สุดอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าเราบอกว่ารวยแต่ไม่ทำมาหากินก็เท่านั้น no
ถูก
จริง
แต่อันนี้ก็คือพลังงานหินเนี่ยมันจะมีผลอยู่บ้าง เพราะว่าเป็นพลังงานของการเสริมอย่างเช่นสมมุติเฉยๆนะคะ อันนี้ rhodochrosite จะเสริมเรื่องความรักไหมดำจะเสริมในเรื่องการป้องกันเบริลจะเสริมเรื่องเสน่ห์ไหมทองเรื่องเงินเรื่องทองอยู่แล้ว
อือหือ
อืม
นั่นก็จะเป็นการเสริมที่เราเอามาใส่เพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเราและเป็นแหล่งกำลังใจให้กับตัวเราด้วย
อืม ค่ะ อ
อ่า
ืม
ใช่
แอร์มั่นใจว่าคุณผู้ชมหลายๆคนน่ะอยากดูแบบลึกกว่านี้
ใช่
อืม
เออพี่กิ่งฟ้ามีแบบว่าช่องทางการติดตามไหมคะ
ใช่ มีค่ะเป็น YouTube นะคะ ชื่อว่ากิ่งฟ้าสองสี่หกห้าหรือว่าพิมพ์คำว่าอาจารย์กิ่งฟ้าก็จะเจอ
อ่
ค่ะนี่เราขึ้นให้
ค่ะ
า
แล้วนะคะกิ่งฟ้าสองสี่หกห้านะคะก็
ค่ะ
search กันได้เลยนะคะ
ค่ะ
โอเค
อยากรู้ว่าในช่องทางการติดตามจะมีอะไรอีกไหม
อ่ะ
มีอีกเยอะเลยค่ะมีหลาย topic แล้วก็มีแบบเป็นทำนายดวงราศีก็
ในในช่อง YouTube
อ่
มี แล้วก็อ่า
อื
า
มีหลากหลายอย่างค่ะ
ม
แต่หินจะมีความรู้ให้ตลอดเลยค่ะ
โอ้ดีจัง่เลยค่ะก็ไปติดตามกันได้นะคะเอาล่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์กิ่งฟ้า
นี
ขอบพระคุณมากนะคะ
มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนุกสนานกันไปวันนี้ก็เป็นคำทำนายที่เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะได้รับพลังบวกกันไปในวันนี้ก็ขอให้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปนะคะส่วนตอนนี้เราพักกันเดี๋ยวเดียวช่วงหน้านี่โอ้โหก็น่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าแขกรับเชิญของเราค่ะเธอบอกว่าเธอมีความฝันว่าอยากจะเป็น
ใช่
mermaid
อืม
เออ ก็เลยตอนนี้นะคะกลายเป็นคุณครูนะคะสอน free driving
อืม
หญิงคนแรกของประเทศไทยด้วยน่าสนใจมากๆเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับเธอกันค่ะ
โห Her Day วันของเธอ